โอ้โหสวัสดีทุกคนกันด้วยนะ แล้ววันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้ว <laughs> ใน map Excel ใช่หรือเปล่า ใช่ ผมว่ามันใช่แหละ ไม่ <laughs> เชื่อฟังเสียง
Exiled.
เออ นั่นแหละ <laughs> วันนี้ผมจะกลับมาอีกหนึ่งรอบ เพราะว่าผมนั้นได้ไปเล่นนอกรอบไปแล้วจากวันนั้น แล้วก็ติดงานอัด map อื่น แล้วก็ลืม map นี้ไปสนิทเลย <laughs> เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นกันต่อ จำได้ไหมที่ล่าสุดที่ผมนั้น ไอ้น้ำมันรถมันหมดแล้วก็ไปต่อไม่ได้ น้ำมันเกวียนนะ <laughs> รู้ไหมสุดท้ายผมไปกดอากาศแล้วผมก็นั่นแหละ <laughs> โอเคฮะ เพื่อวันนี้เพื่อไม่ให้อะไรดี เพื่อให้รู้นะว่าเป็นไงต่อวันนี้ผมจะมาเล่นต่อเพื่อจะรู้ว่าเราจะไปได้ไกลสักแค่ไหนจะเล่นแบบกี่คนดี แน่นอนระดับผมแหละ2คนนะมันได้เกินไปฮะ แต่ระดับผมมันต้อง4คน โอเคเดี๋ยวผมขอเล่นก่อนแล้วกันแบบ4คน มาดูกันว่าวันนี้ <laughs> ผมจะไปได้ไกลกว่าเดิมไหม แล้วก็ผมได้ไปลองเล่นนอกรอบมาแล้วแบบเจออะไรใหม่ๆมาก มีพวกถ้ำไม่สำรวจ มีพวกบ้านด้วย เพิ่งรู้ ว่ามันมีถ้ำอะไรพวกนั้นด้วย ถ้ำแปลกๆ ใกล้จะสอบแล้วด้วย คลิปจะไม่ค่อยได้ลงหรอกนะ เพราะฉะนั้นตัดใจไปซะ จริงอยากจะลงทุกวันเลยแต่ว่านั่นแหละ งานครับ งานมันเยอะ เยอะมากๆ เดี๋ยว ให้ลูกดอกมาจะไม่ให้คันธนูมานะ <laughs> ผมจะบ้าตาย เดี๋ยวผมขอเพิ่มเสียงหน่อยกันเสียงไม่ค่อยได้ยินเลยฮะผมตอนแรกเกิดแต่มันทำคลิปแบบเล่นให้ผ่าน แต่ผมคิดว่าระดับผมและเล่นก็ไม่เป็น <laughs> แถมไม่น่าจะผ่านนะเนี่ยมันเป็น chapter มี chapter 1กับ chapter 2 ผมอยากรู้ว่ามันต้องเล่นยังไงเพื่อให้ผ่าน chapter ไปได้ โอเค ป่ามืด โอเค อันนี้ผมเคยอ่านไปแล้ว ซึ่งผมอ่านไม่ทันนะฮะ ไปก่อกันเอาเอง โอ้ ว้าว ฉันดูเล่นเป็นจริง โอ้ ว้าว นี่ อะไรอะ แล้วรอบนี้จะเจออะไรก่อน เจอบ้าน โอเค ไม่มีปีศาจ มันจะมีปีศาจหลายตัวเลยที่ผมไม่รู้วิธีจัดการ เช่น พวก ใช่ว่ามันคือตัวอะไรที่มันอยู่ในโบสถ์อะ ค้างคาวอย่างเงี้ย เร็ว อุ๊ย อุ๊ย ติดต่ออะไรเกิดอะไรขึ้นอะ ขึ้นรถกันมาสิครับ ปิดประตูไปกันต่อ ถ้าคลิปนี้ผมผ่านและชนะนี่แบบ สุดยอด เอ๊ะ หยุดรถทำไม เจออะไร เจออะไรกันงั้นเหรอ ทีหลังถ้าไม่เจออะไรอย่ากดหยุดสิครับ อ้าว เพื่อน <laughs> เพื่อนไปทำอะไรด้านนอก ไปด้านนอกทำอะไร อะไรอะ ตาดีกันจังเฮ้ย อ๋อ เจอบ้าน เดี๋ยวผมขออนุญาตเพิ่มแสงแป๊บ นี่ ผมขออภัยที่ผ่านมา <laughs> ลืมเพิ่มแสงเนี่ย เพิ่มแบบ ให้แบบตาระเบิดกันไปเลย จะได้มองเห็นมั้ง ขวานนี่ยังอยู่อีก ผมนึกว่าไม่ได้เล่นตั้งนาน มันจะหายไปแล้วนะเนี่ย มันมีของให้แลกฟรีแต่ผมคิดว่าผมคงไม่ได้หรอกเพราะผม นั่นแหละ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยร้อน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  นี่สมุดอันนี้ควรซื้อเนี่ยใช่ปะ มันจะมีสมุดอันหนึ่งที่มันคืนชีพให้เพื่อนได้อะใช่เล่มนี้ปะผมว่าน่าจะเล่มนี้แหละ โอเคฮะช่างมันฉันไม่แคร์เราไปกันต่อ แล้วเพื่อน ไปผมเอาลูกศรใส่นี่ดีไหมแต่ก็ไม่น่าคุ้มหรอก ขึ้นมา อะไร โกไปใช่ เราควรไปก็ได้แล้ว เพื่อให้ทุกคนมองเห็นได้ <laughs> ไม่ต้องเพิ่มแสง ผมอยากจะปรับภาพสุดนะที่จริงมันปรับได้เลยแต่ว่านั่นแหละยิ่งปรับสุดยิ่งมืด <laughs> คือมันเน้นความสมจริงไงมันก็จะมืด นี่ไงใช่ปะตรงนี้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นทางที่เราไปถ้ำหรือเปล่า เขาเรียกว่าเขาไอ้ dungeon นะ dungeon ไม่ผิดมันคือ dungeon โก้เพื่อน เปิดประตู นี่ไง แต่ที่ผมบอกผมไปแล้ว เราฆ่ามันได้ด้วยเหรอเราฆ่ามันไม่ได้ไม่ใช่เหรอ <laughs> คือตัวอะไรผมไม่รู้แหละ แต่ว่าเพื่อนจะตายอะนะ เหลืออยู่กี่คนเนี่ย แล้วเอาไฟไปตีกับมันเนอะ <laughs> แต่หน้ากาก โอ้โหเหลืออยู่แค่ได้รับ เหลืออยู่2คน เอาไปทำอะไรหน้ากาก ไปต่อ มี2คนก็รอดได้ ด้านหน้ามีอะไรอ่ะ ด้านหน้ามีอะไร ดูดิ ร้านค้าเหรอ โอ้ มีพวกธนู กับดักหมี มันคือคอนไม่ใช่เหรอ <laughs> ซื้อกับดักหมี อะไรคันธนู250ผมจะเอาตังค์มาจากไหนว่าไปซื้อคันธนู แพงก็แพง หรือเล่นคนเดียวว่าไปอย่างเนาะ ถ้าผมสำรวจไอ้ถ้ำนั่นบางทีอาจจะได้ก็ได้แต่ว่านั่นแหละ มันมีปีศาจอยู่อย่างที่คุณเห็นกัน เพื่อนจอดทำไม จอดก็แล้วมีจุดประสงค์สิ เดี๋ยวก็ตีนี่อะไรจอดทำไม อุ๊ยผมกลัวอย่างเดียวกลัวเจอฮิโรชู ไหนมันมีอะไร เพื่อนมันไม่มีอะไรตรงนี้จอดทำไม ไปต่อ จอดทำไม จอดทำไมเพื่อน จอดทำไม โอ้ จอดทำไมเนี่ย เพื่อการ โดนเราด่าใช่ไหม ไปกันต่อ นี่มันเข็นได้เห็นไหม ผมจะมองหน้า มีแค่ฮิโรชูเท่านั้นที่น่ากลัวสำหรับผมในตอนที่ผมออกมายืนแบบเปลี่ยวๆและเข็นรถอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าเจอบ้านก็ดีนะ บางทีผมอาจจะต้องไปแบบ ถึง 1,000 เมตรป่ะถึงจะแบบจะผ่านหรือเปล่าอาจจะใช่หรือเปล่า ใครจะไปรู้แต่ผมคิดว่าไม่น่าใช่ เดี๋ยว เพื่อนหยุด เพิ่งจะเห็น แล้วผมย่อทำไม อุ๊ยเป็นไฟว่ะ ยังโดนมันเดิม damage ช่างรุนแรง นี่คริสตัล สินค้าเต็มคลังแล้ว ไปไกลเลย นี่ผมได้คริสตัลมาแล้วไปเพื่อน เดี๋ยว นี่ได้มาตั้ง50ไปติดต่อ จอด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 เดี๋ยว ออกไม่สำรวจต่อละ มาเนี่ย <laughs> คุณมีเสียงใช่ไหม มันอยู่ห้องข้างๆเลยไปกันต่อ ก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนเดี๋ยวมันมีบ้านสำรวจแป๊บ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  มีบ้านในสำรวจด้วย อุ๊ย โยนไฟแล้ว มันจะระเบิด มันไม่ระเบิดอ่ะ เออนั่นแหละ <laughs> ไปกันต่อ เฮ้ยเดี๋ยว อ้าวเชื้อเพลิงหมดอ้าว เพิ่งเห็นว่าด้านข้างนี้ก็มีบ้าน มาบ้านนี้สิ อย่าเปิดนะมีค้างคาวนะบอกก่อน แค่ตกปลาทำอะไรได้เนี่ย <laughs> เอาไปเชื้อเพลิงปะ เออเอาไปขายไหม เอออาจจะได้ไปเชื้อเพลิงลองไปขายดูไหม เพราะฝั่งนี้ยังไม่เคยมาเนี่ย เพื่อนไม่ได้บอกอุ๊บ ไม่เป็นเลยเพื่อนเราเล่นไม่เป็นเลย อุ้ย <laughs> อุ้ย ว้ายฮิเรชูมาแล้วว้ายฮิเรชูมาแล้ว โอ้โห เป็นไง โดนทาบิบิโตะไล่มาใช่ไหมเอ่ยว่าแบบโดนไล่ฆ่าแบบเมาๆใช่ไหมฮิเรชู ไปเลยไปเลยนี่ นี่เป็นไงฮิเรชูรอบนี้ผมบอกเลยผมไม่กลัวนะฮะ <laughs> ผมปิดประตูใส่ <laughs> ผมบอกเลยผมไม่กลัว Stop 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 อุ้ย ไอเด็กนี่มันนั่นไงว่าแล้ว อุ้ย อ๋อดูไปตกไม่มี damage โอ้ไฮโอ ตรงนี้มีอะไรเปล่าไม่น่ามี บนนี้อุ้ยบนนี้มีเชื้อเพลิงโอ้ย ของดีของดี ผมลงกันแล้วผมไม่อยู่แล้ว แต่ไอเด็กเป็ดนั่นมันคงไม่มาตามรังควานผมหรอกใช่ไหม ใช่เพราะเราจะลงไปเข็นกันครับ ไม่ต้องกลัว เข็นได้ไม่งอใคร เพื่อน เพื่อนหยุดรถเพื่อน สำรวจ มันจะมีตัวอะไรบ้าง กลัวมึงจังเลย เนี่ยไอ้นี่ผมเจอบ่อยมากแต่ผมก็ไม่คิดว่ามันจะมีอะไรให้ อะไรอ่ะตอนนี้ไม่มีอะไรให้เลยเหรอบ้านหลังนี้นะ อีกฝั่งหนึ่งอ่ะ อีกฝั่งหนึ่งบอกเลยต้องมี เดี๋ยวก่อนไม่มีอะไรให้เลยเหรอ เฮ้ย ไม่ใช่อะไร โอ้ยมีค้างคาว เจอค้างคาวอย่าเปิดไฟ แค่นั้นเป็นพอโอ้ยในหีบมีนี่โอ้แท่งตกปลาอีกแล้ว เอามาทำไม นี่ มันไม่มีอะไรให้เลย เดี๋ยว what อ๋อ มีเชื้อเพลิงเหรอ สถานีผู้เดินทางแคมป์ชั่วคราวแห่งนี้เป็นที่หลบภัยช่วยให้นักเดินทางได้เหนื่อยล้าพักผ่อนสักครู่เหรอ จอดดิ มันหมายความว่าไง มันเคยบอกเดี๋ยว ผมอยากรู้ว่านี่คือป้ายอะไรสรุป เริ่มต้นการเดินทางของคุณโดยใช้รถมาค้นหาสิ่งประดิษฐ์จากภายในโครงสร้างดันเจียนระวังด้วยเชื้อเพลิงที่บริโภคไปรถอาจจะทำให้คุณอยู่ในความมืด โปรดระวังเพราะคุณอาจพบพ่อค้าที่มีความหิวสำหรับของที่คุณขโมย เมืองที่อยู่ข้างหลังคุณไม่ใช่บ้านอีกต่อไป อันนี้คือยังไงวะมันขึ้นว่าป่า โอไฮโอปฏิสัมพันธ์ อาชู Tower broken by the wind มันแปลว่าอะไรวะ Stardew ฉันกำลังมองหาที่พักอยู่ Return here perfect to you is less of the night ขออภัยนะผมอ่านมั่ว <laughs> ผมอ่านไม่ออก ฉันไม่มีตังค์ขอโทษด้วย อุ้ยใครอ่ะ กูไปอยู่ไม่ได้กับใครเนี่ย ดูน่ารักอยู่เนี่ย หยอกหยอก ผมมาค้นหาของก่อนอาจจะไปขายได้ ก็คือเฮ้ย อะไรอ่ะ เก็บได้ป่ะเมื่อกี้เหมือนจะขึ้นให้เก็บได้เลย คุณหมายความว่าอย่างไร คือกระเป๋าของคุณไหม Next yes I'm going sell next city ผมขโมยได้ไหมเนี่ย <laughs> ลูกโกโก้คันช์ไม่ใช่ มีตังค์อีก9 บาททำอะไรได้ แล้วผมอยากจะลองพักดูอยากจะรู้ว่าพักแล้วมันจะได้อะไร แต่ผมไม่มีของขายเลย ผมจะขายโคมไฟมันก็ไม่ work ปะ มันก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่ ถ้ามีเงินนะ กูจะให้พักอยู่ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าๆแล้วผมต้องลองดูว่าถ้าก็พักแล้วมันจะได้อะไร รอบหน้าผมจะ save ตังค์ผมจะ save ของแต่ผมจะไม่เอามาย่อยละ save ของ เพิ่งเห็นเดี๋ยว เพื่อน เข้าสู่ dungeon มาเนี่ย สำรวจแต่พอประมาณพอนะเพื่อน อย่าล้าหลายลึกเกิน เดี๋ยวเราจะตายกันเนาะ ไปดีกว่า ชัดเจนเสียงเมื่อกี้นี้ ว่าผมเจอตัวมาแล้วล่ะ เดี๋ยวผมเริ่มสำรวจแล้วผมเริ่มสำรวจแล้ว นี่ เสียงเมื่อกี้ชัดเจนมาก เสียงขู่ นี่เป็นไงนี่ขนาดผมเพิ่งจะมาสำรวจครั้งแรกเนี่ย ออกเพื่อนออกอย่า อ๋อมีแค่ชิ้นเดียวเองนี่หว่า ลืมไปว่าเราเก็บกระเป๋ามาอันนี้ได้ปฏิโท ไปถึงจุดก่อนไม่เคยเห็น ในถ้ำแมงมุมปะใช่ปะ เห็นใยแมงมุมอะ เห็นใยแมงมุมเต็มหมดเลย คือถ้ำเนี่ยนะ ผมไม่เคยเข้านะ อาจจะนี้อาจจะมีของให้เก็บก็ได้นะ นี่มัน อ๋อเดินผ่านไม่ได้เลย อุ๊ยเด็กเปรต อุ๊ย อือหือ ผมมีหมัดอยู่เว้ย อะไร มาเอาไฟผมไป ไฟอุ้ยเดี๋ยวตาย จะตายเพราะดวงไฟเนี่ยไม่ได้ตายเพราะนั่นหรอก ไอเด็กเปรต ช่างมันผมไม่แคร์ผมจะสำรวจต่อ ถ้าเจอแมงมุมยักษ์ผมนี่ตายห่าเลยนะ อะไรอ่ะ เห็นมีอะไรเลย เป็นถ้ำเปล่าๆเหรอ ไปกันต่อ หมดไวจัง เพิ่งเดินทางได้แป๊บเดียวเลย เบื่อหน่ายจัง อ้าวเพื่อน Why โอเคบ๊ายบาย ไปเลยไปไหนก็ไป อุ้ยหน้ากากไปแล้วโอเคตอนนี้เราผมคนเดียวละ บ้านเดี๋ยว ผมไม่ตายง่ายหรอกบอกก่อน 10เองเหรอ น้อยจัง หรือว่าแค่สัก20ที่พักพิง ฉันไม่มีตังค์ เข้าใจไหม ฉันไม่มีตังค์จะพัก แต่เหมือนผมเข้าสู่เขตฤดูหนาวแล้วปะ ก็รู้สึกเหมือนบรรยากาศมันเปลี่ยน เดี๋ยวผมขอลองสำรวจดูนะผมไม่เคยสำรวจมาก่อน ใช่คุณผู้หญิงคนเดิมหรือเปล่า ผมยาวๆอย่างนี้ ไม่ทราบ ไม่มีอาหารอะไรเลย ใครก็ไม่รู้ ผมว่าใช่ว่ะ ต่อไปเราจะเข้าสู่เขตฤดูหนาวหรือเปล่า ผมฟังจากเสียงลมนะ นี่เป็นครั้งแรกผมมาถึงไกลขนาดนี้แล้วคือแบบ อะไรนะเนี่ย มีของอะไรให้เก็บป่ะตรงเนี้ย ขายที่สุดนะ ไม่มีของจะขายจ้า ไม่ใช่ ไม่นอนไม่อะไรทั้งนั้นอ่านไม่รู้เรื่องเลย ฮัลโหล อะไรเขาเลย โอเคผู้หญิง เฮ้ย ใช่ถึงโอเค ไอ้ทาง เดี๋ยวนะ อุ้ยอันนี้เป็นด่านผ่านหรือเปล่า ฮัลโหล แล้วผมก็ต้องบอกกันเลยแล้วกันโอเคคลิปนี้อัดยาวไม่เป็นไรแต่ว่าคุ้มค่าที่ผมมาถึงตรงนี้ได้ โอ้โห เนี่ยมันเป็นเหมือนเหวหรืออะไรหรือเปล่า อ่านเอาเองนะที่ผมเขียนไม่ใช่หรอก <laughs> ขี้เกียจสะกดผิดสะกดมั่ว ถ้าเกิดผมตกไปผมจะตายป่ะมันคืออะไร ผู้เล่นพร้อมแล้ว01มันคือเส้นทางไปต่อเหรอ ไม่ถ้าเกิดว่าเป็นเส้นทางไปต่อผมจะพักไว้ก่อนแค่คลิปนี้ <laughs> เดี๋ยวผมลองกดดูที่มันคืออะไรผู้เล่นพร้อมแล้ว01 Burger Fries คืออะไร Barbary not Maker One นางฟ้าที่ทางเวลาเป็นเครื่องจักรที่ซับซ้อนและความฝันคือกลไกที่ซับซ้อน See you meet there tomorrow is fast. Reset หลัก Listen จะดำเนินการต่อ อย่าบอกนะว่านี่คือเส้นชัย Yes Oh Oh yeah คน ผมผ่านแล้ว ผมผ่านมันแล้ว โอ้ย1 ชั่วโมงกับอีกเกือบ10 นาทีในที่สุด ผมเกือบจะฆ่าตัวตายแล้วเมื่อกี้นึกว่าเป็นด่านต่อไป ผมผ่านแล้ว <laughs> โอเคสำหรับ โอ้ยผมได้เงินไปเท่าไหร่อ่ะ โอ้โห 1,000น่ะ โอ้ผมได้เงินมา 1,000 โอเค โอเค ในที่สุดเป็นคลิปแรก นี่ผมอัดมาราวๆ1 ชั่วโมงเกิน7 นาที โอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็โอเคมีประมาณนี้แหละไอ้จริงนะผมยังอย่างที่บอกคุณเห็นจากการที่ผมเล่น ผมก็ไม่ได้เป็นอะไรขนาดนั้นใช่ไหมโอเค ไว้รอบหน้าๆผมจะมาอัด map แนวนี้ให้ดูเพิ่มอีกแล้วกัน อาจจะเป็นพวกดอดีไหม เอาแม่ map ดอไหมก็หรือว่าไอ้ map ที่ให้เราเป็นเครื่องดำน้ำอันนั้น เจอไว้ค่อยชิงสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละแล้วก่อนจะไป ผมใกล้สอบนะช่วงเดือนนี้แหละ ประมาณวันที่10กว่าเดี๋ยวก็สัปดาห์หน้าก็คือติวกับอาจารย์ทั้งหลาย เพราะฉะนั้นผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปไปยาวๆเลย แล้วงั้นก็ <laughs> ขออภัยด้วยกันแล้วกัน ตอนนี้ใกล้สอบแล้วก็ มี เรื่องของสุขภาพแล้วก็ร่างกายที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> แล้วก็อีกอันนี้สำคัญก็คือ <laughs> มัวแต่ไปทำอะไรอีกก็ไม่รู้นะผมนะโอเคโอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะแล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะมีคลิปอะไรก็ไว้เจอกันนะบ๊ายบายจุ๊บ